แบบฝึกทักษะที่ 4.1 จงตอบคำถามจากสถานการณ์ที่กำหนดให้ต่อไปนี้ สถานการณ์ที่ 1 ดาวุฒสุ่มหยิบลูกปิงปองหนึ่งลูกจากกล่องทึบที่มีลูกปิงปองสีเหลือง 5 ลูก สีชมพู 3 ลูก และสีเขียว 4 ลูก ข้อที่ 1 ดาวุฒจะหยิบได้ลูกปิงปองสีขาวอย่างแน่นอนใช่หรือไม่ เพราะเหตุใด ตอบ ไม่ใช่ เพราะ ยังมีสีอะไรอีกคะ สีเหลืองและสีชมพู ข้อที่ 2 ดาวุฒมีโอกาสหยิบได้ลูกปิงปองสีชมพูมากกว่าลูกปิงปองสีเหลืองใช่หรือไม่ ไม่ใช่ เพราะ สีเหลืองมีจำนวนมากกว่า มากกว่าสีชมพู ข้อที่ 3 ดาวุฒมีโอกาสหยิบได้ลูกปิงปองสีเขียวใช่หรือไม่ เพราะเหตุใด ลูกปิงปองสีเขียว มีโอกาสหยิบได้ ไม่ใช่ เพราะอะไรคะ เพราะไม่มีลูกปิงปองสีเขียวเลย ข้อที่ 4 ดาวุฒไม่มีโอกาสหยิบได้ลูกปิงปองสีชมพูเลยใช่หรือไม่ เพราะเหตุใด ไม่ใช่ เพราะมีลูกปิงปองสีชมพูอยู่ ต่อไปดาวุฒเขียนผิดนิดนึงนะคะ มีโอกาสหยิบได้ลูกปิงปองสีใดมากที่สุดเพราะเหตุใด สีเหลือง เพราะมีจำนวนมากที่สุด สถานการณ์ที่ 2 ขวัญแก้วทอดลูกเต๋า1ลูก1ครั้ง1ลูก1ครั้งเกิด 1 2 3 4 5 6 ลูกเต๋าขึ้นแต้ม 4 อย่างแน่นอนใช่หรือไม่เพราะเหตุใด ไม่ใช่เพราะ ยังมีแต้ม 1 2 3 5 6 ที่มีโอกาสเกิดขึ้นได้เหมือนกัน ต่อไปข้อที่ 2 ลูกเต๋าไม่ขึ้นแต้ม 10 อย่างแน่นอนใช่หรือไม่ ใช่เพราะ ลูกเต๋ามีแต้มเพียง1 ถึง 6 เท่านั้น ข้อที่ 3 ลูกเต๋าขึ้นแต้มใดแต้มหนึ่งจากแต้ม1ถึง6อย่างแน่นอนใช่หรือไม่ ใช่ เพราะ ลูกเต๋ามีแต้ม1ถึง6เท่านั้น 4 จุดสถานการณ์ที่ 2 ต่อไปต่อแบบฝึกทักษะที่ 4.2 1 ข้อที่ 1 จงเขียนผลลัพธ์ทั้งหมดที่เกิดจากการทดลองสุ่มต่อไปนี้ ส่งสอบถามเพศของบุตรทุกคนจากครอบครัวที่มีบุตร 2 คน sample space นะคะวันนี้ S เท่ากับเกิดเป็นชาย ชาย ชาย หญิง หญิง ชาย แล้วก็หญิง หญิง Sample Space มีทั้งหมด 4 แบบ ต่อไปสุ่มหยิบข้าวเหนียวปิ้ง 2 ห่อ จากตะกร้าที่มีข้าวเหนียวปิ้ง 4 ห่อ ข้าวเหนียวปิ้งไส้เผือกไส้มะพร้าวไส้ถั่วและไส้กล้วย ขอไส้เผือกเป็น K คุณครูแทนนะคะ แล้วก็ไส้มะพร้าวเป็น C ไส้ถั่วเป็น T และไส้กล้วยเป็น B Sample Space ก็เลยได้ KC เผือกมะพร้าว KT เผือกกล้วย K เอ้ยไม่ใช่ เผือกถั่วแล้วก็เผือกกล้วย ต่อไป มะพร้าวถั่ว มะพร้าวกล้วย แล้วก็ถั่วกับไส้กล้วย ทั้งหมดได้ Sample Space 1 2 3 4 5 6 6 แบบนะคะ ต่อไป ข้อที่ 3 สุ่มจัดคู่แข่งขันฟุตซอลเยาวชน 1 คู่ 1 นัด เมื่อมีทีมสมัครเข้าร่วมแข่งขัน 5 ทีม คือ ทีมกระทิง ทีมเสือดาว ทีมหมูป่า ทีมโลมา และทีมม้าลาย มีทั้งหมด 5 ทีม เขาบอกเยาวชน 1 คู่ 1 นัด จะต้องเจอกันคนละ 1 นัด ดังนั้นคุณครูแทนค่าก่อนเรามากำหนด กระทิงเป็น A เสือดาวเป็น B หมูป่าเป็น C โลมาเป็น D ม้าลายเป็น E หา sample space ค่ะ A B A C A D แล้วก็ A E ดังนั้นกระทิงเจอเสือดาว กระทิงเจอหมูป่า กระทิงเจอโลมา และก็กระทิงเจอม้าลายกระทิงเจอครบทุกคู่แล้ว ต่อไปอะไรที่ยังไม่เจอกัน ก็จะเป็นเสือดาวเจอหมูป่า เสือดาว เอ้ย ผิด เสือดาวเจอโลมา และเสือดาวเจอม้าลาย จบแล้ว ต่อไปก็จะเป็นหมูป่าเจอโลมา หมูป่าเจอม้าลาย แล้วก็โลมาเจอม้าลาย เช็คก่อน 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ครบ ทั้งหมด 10 แบบ เสร็จ ต่อไปข้อที่ 2 จากการโยนเหรียญบาท 1 เหรียญ 4 ครั้ง จงหาผลลัพธ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นจากการทดลองสุ่ม sample จากการทดลองสุ่มนะคะ โยนตั้ง 4 ครั้งด้วยนะคะ 4 ครั้ง มาดู อันนี้สร้างไว้แล้วตอนที่สอน ห้องสุดท้ายน่าจะเป็น 3/2 ถ้าจำไม่ผิดนะคะ จะเกิดได้ทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 16 แบบนะคะ เนี่ยจะไล่แบบนี้เลยค่ะ เกิดครั้งที่ 1 หัวก้อย ก็แยก 2 ครั้งที่ 2 หัวก้อย หัวก้อย ครั้งที่ 3 ก็ได้ตัวนี้นะคะ แล้วก็ครั้งที่ 4ก็เลยเกิดออกมาผลลัพธ์แบบนี้ เดี๋ยวลอกไปก่อนนะคะ Sample space หัว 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 ก้อย หัว หัว ก้อย หัว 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 ก้อย ก้อย ไปต่อ ได้ 4 แล้ว หัวก้อย หัว หัว หัวก้อย หัว หัว ขยายแป๊บนึง หัวก้อย หัว ก้อย หัว โอ้ย หัว พูดหัวแต่เขียนก้อย หัว ก้อย ก้อย หัว แล้วก็หัว ก้อย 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 1 2 3 4 5 6 7 8 ได้ 8 แบบแล้ว ต่อไปไปต่อ ไปดูก่อน ก้อย หัว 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 ก้อย หัว หัว ก้อย ก้อย เอา แล้วก็หัว ก้อย หัว ก้อย หัว ก้อย ก้อย ต่อไปก็จะเป็นก้อย เดี๋ยวนะ ก้อย ก้อย หัว หัว ก้อย ก้อย หัว ก้อย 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 หัว แล้วก็ก้อย ก้อย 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 เดี๋ยวครูเช็คก่อนว่าซ้ำกันไหม อ่ะ ครบ ต่อไปข้อที่ 2 เราได้ sample space จากข้อที่ 1 แล้วนะคะ จากการโยนเหรียญ 1 บาท 1 เหรียญ 4 ครั้ง จงหาผลลัพธ์ของเหตุการณ์ ต่อไปข้อนี้ถามเหตุการณ์ตัว E ค่ะ เหตุการณ์นะคะ เหรียญออกก้อย 1 ครั้ง เหรียญออกก้อย 1 ครั้ง ก้อย 1 ครั้ง สีเหลืองนะคะ ออกก้อย 1 ครั้งมีอะไรบ้าง ก็จะมีหัว หัว หัว ก้อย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  หัว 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 สี่แบบเสร็จแล้ว ต่อไปข้อที่ 3 จงหาผลลัพธ์ของเหตุการณ์ที่เหรียญออกหัวน้อยกว่าออกก้อย เหรียญออกหัวน้อยกว่าออกก้อย รอบนี้ครูเปลี่ยนสีเป็นสีแดงแล้วกัน ออกหัวน้อยกว่าออกก้อย ครูเห็น 1 2 3 4 5 ดังนั้นก็ลอกไป ก็จะเป็นหัวก้อย ก้อย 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 หัว ก้อย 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 หัว ก้อย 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 หัว แล้วก็ก้อย ก้อย ก้อย นับตัวนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าไม่เกิดหัวเลย ก้อยชนะหมดเลย ต่อไปข้อที่ 4 จงหาผลลัพธ์ของเหตุการณ์ที่เหรียญออกหัวและออกก้อยจำนวนครั้งเท่ากัน ครูใช้สีเขียว ออกหัวและออกก้อยจำนวนเท่ากัน มี 1 มี 2 มี 3 มี 4 มี 5 แล้วก็มี 6 อีเวนต์เท่ากับ เล็บเปิด หัว หัว ก้อย ก้อย หัว ก้อย หัว ก้อย หัว ก้อย ก้อย หัว ก้อย หัว หัว ก้อย ก้อย หัว ก้อย หัว แล้วก็ก้อย ก้อย หัว หัว เสร็จ ข้อ 2 ใหญ่ อันนี้ข้ามนะคะ อันนี้ที่เราได้ ต่อไปข้อ 3 ใหญ่ ลิลลี่หมุนแป้นวงล้อสองแป้น แล้วบันทึกจำนวนที่ปรากฏในช่องที่มีลูกศรชี้อยู่เมื่อแป้นหยุดหมุน โดยช่องแต่ละช่องบนแป้นวงกลมมีพื้นที่เท่ากัน ดังรูป ดังนั้นข้อที่ 1 จงหาผลลัพธ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นจากการทดลองสุ่ม ทดลองสุ่มหมุนแป้นทั้งสองแป้นนะคะ Sample Space ดังนั้นครูเชื่อมตัวแรกก่อน -1 -4 -1 -4 -1 5 -1 6 -1 เชื่อมหมดแล้ว ต่อไปคุณครูไป 2 เจอ -4 2 เจอ 5 2 เจอ 6 ตัวสุดท้าย -3 -3 เจอ -4 -3 เจอ 5 และก็ -3 เจอ 6 เสร็จ ได้ทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 แบบ ดังนั้นเอาข้อที่ 1 ไปตอบคำถามค่ะ จงหาผลลัพธ์ของเหตุการณ์ที่ผลบวกของจำนวนทั้งสองเป็นจำนวนลบ -1 -4 ได้ -5 เป็นลบ 2 บวก -4 เป็น -2 เป็นลบ -3 บวก -4 เป็น -7 หมดนะคะ ดังนั้นเหตุการณ์ข้อนี้ก็จะเป็น e เท่ากับปึ๊บ มีอะไรบ้างคะ -1 -4 ได้ -5 2 บวก -4 ได้ -2 แล้วก็ -3 บวก -4 ได้ -7 ค่ะ ต่อไปข้อที่ 3 จงหาผลลัพธ์ของเหตุการณ์ที่ผลบวกของจำนวนทั้งสองเป็น 8 รวมกันแล้วได้ 8 ค่ะ รวมกันแล้วได้ 8 คุณครูระบายสีแดงนะคะ มีอยู่ตัวเดียวค่ะ 2 กับ 6 ดังนั้นผลลัพธ์ก็เป็น 2 และก็ 6 ปิด ต่อไปข้อที่ 4 เหตุการณ์ที่เขาถามหาคือผลบวกของจำนวนทั้งสองเป็น 1 รวมกันแล้วเป็น 1 มีไหมคะ อันนี้ -5 อันนี้ได้ 4 อันนี้ได้ 5 อันนี้ได้ -2 อันนี้ได้ 7 อันนี้ได้ 8 อันนี้ได้ -7 อันนี้ได้ 2 อันนี้ได้ 3 ไม่มี 1 เลย ดังนั้นเซตว่างหรือไม่มี โอเค จบแบบฝึกหัด 4.2 ค่ะ